สำหรับต่อมที่พบบริเวณหัว หลักๆก็จะมี 3 ต่อมด้วยกันนะครับ ก็คือต่อมน้ำลาย salivary gland ต่อมน้ำตา lacrimal gland และต่อมน้ำเหลือง lymph node ครับ โดยต่อมน้ำลายก็จะประกอบไปด้วย 3 ต่อมหลักๆ ได้แก่ submandibular gland หรือ submaxillary gland อันนี้จะเป็นต่อมขนาดใหญ่ รูปวงรีนะครับ อยู่บริเวณคอนะครับ บริเวณใต้คาง มี 2 คู่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ sublingual gland อันนี้จะเป็นต่อมที่มีขนาดเล็กนะครับ แปะติดอยู่ทางด้านท้องของ submandibular gland ต่อมสุดท้ายก็คือต่อม parotid gland จะมีขนาดใหญ่ ที่สุด ลักษณะแตกต่างจากต่อม submandibular gland ก็คือจะมีลักษณะเป็นแผ่นแผ่จากบริเวณคอติดกับ submandibular gland แล้วก็แผ่ขยายไปถึงบริเวณหลังกกหู ต่อมต่อไปก็คือต่อมน้ำตาหรือ lacrimal gland ต่อมน้ำตาก็จะมีทั้งหมด 3 คู่ ด้วยกัน 1 ก็คือต่อม extra orbital lacrimal gland เป็นต่อมน้ำตาขนาดใหญ่อยู่นอกเบ้าตานะครับ เพราะชื่อของมันก็เลยมีคำว่า extra orbital ซึ่งหมายความว่าอยู่ข้างนอกเบ้าตา ส่วนอีก 2 ต่อมที่เหลือจะอยู่ภายในเบ้าตานะครับ คือ intra orbital lacrimal gland และ Harderian gland หรือ lacrimal gland of third eyelid ทั้ง 2 คู่นี้ก็คือเราจะต้องตัดกระดูกนะครับ แล้วก็เอากล้ามเนื้อบริเวณรอบตาออกก่อนถึงจะเห็น ต่อมสุดท้ายคือต่อมน้ำเหลืองหรือ lymph node ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยปกติจะมองยากแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนื่องจากมีขนาดเล็ก แล้วก็จะกระจายอยู่บริเวณคอ การศึกษาต่อมบริเวณหัวเราจะต้องลอกเอาหนัง บริเวณคอและหัวออกไปก่อน
Submandibular gland หรือว่า submaxillary gland เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ เนาะ คือนี้นะครับก็จะมีรูปร่างเป็นวงกลม อาจจะรีๆหน่อยนะครับวงรีนะครับสองอันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ submaxillary หรือว่า submandibular gland ส่วน sublingual gland จะมีขนาดเล็กนะครับเนี่ย นะครับที่เราเห็นสีจางๆกว่านะครับแปะติดอยู่บน submandibular นะครับเป็นแผ่นแปะติดอยู่ตรง submandibular gland นะครับทางด้าน ventral ค่อนไปทางด้าน dorsal ส่วน parotid gland จะอยู่ที่เราเห็นเนี่ยที่เห็นสีจางๆตรงนี้คือ parotid gland จะมีลักษณะเป็นแผ่น แบนๆแปะติด กระจายกันเนาะจากทางด้านคอนะครับขึ้นไปทางด้านบนที่เราเห็นเป็นสีจางๆอันนี้สี เหลืองๆนวลๆตรงนี้อันนี้ก็คือ parotid gland นะครับจะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็แผ่กระจายไปจนถึงบริเวณหลังกกหูแล้วก็ไปทางด้าน บนด้านนี้นะครับอันนี้คือ parotid gland ทีนี้อีกต่อมหนึ่งนะครับที่เราสามารถพบได้บริเวณคอก็คือต่อมน้ำเหลืองแต่ว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะมีขนาดเล็กแล้วก็เห็นไม่ค่อยได้ชัดฉะนั้นมันจะกระจายกันอยู่บริเวณคอแต่อาจจะเห็นได้ยากนิดนึงนี้ตรงบริเวณแก้มนะครับของหนูเนี่ยมันก็จะมีต่อมหนึ่งซึ่งมี ขนาดใหญ่นะครับนี่ต่อมนี้นะอยู่บริเวณหน้า รูหูแล้วก็มีขนาดใหญ่แปะตรงบริเวณแก้มนะครับ ต่อมนี้ก็คือ ต่อมน้ำตาที่เรียกว่า ex orbital lacrimal gland ต่อมน้ำตาในหนูเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ต่อมด้วยกันโดยต่อมหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ คือ ex orbital lacrimal gland จะอยู่ข้างนอกดวงตาส่วนอีก2ต่อมเนี่ยจะอยู่ภายในดวงตาเราต้อง แกะเอาตาออกก่อนอีก2ต่อมจะอยู่ภายในเบ้าตาอันนี้ก็คือดวงตาหรือว่าลูกตาเพราะฉะนั้นเราต้อง แกะเอากระดูกเบ้าตาออก นิดนึงเราถึงจะเห็นตัวต่อมอยู่ข้างในตัวต่อมด้านบนนะครับอันนี้ เนาะ เข็มชี้ ด้านบนอันนี้นะครับ อันนี้เนาะ ก็คือ ต่อมที่มีชื่อว่า lacrimal gland of third eyelid หรือ Harderian gland ส่วนอีกอันหนึ่งอยู่ด้านล่างอันนี้นะครับอันนี้ก็คือ intraorbital lacrimal gland
อีกต่อมหนึ่งก็คือต่อมที่อยู่บริเวณอวัยวะเพศนะครับ เราต้องทำการลอกหนังบริเวณอวัยวะเพศออกก่อนถึงจะเห็น
เมื่อลอกหนังบริเวณ อวัยวะสืบพันธุ์เราจะพบต่อม ขนาดใหญ่สีเหลืองอยู่รอบๆเพนิสนะครับตอนที่เราพูดถึงรูเปิดของ เพนิสอยู่ตรงนี้ส่วนที่เราเห็นข้างในอันนี้ก็คือองคชาตหรือว่าเพนิสนั่นเองเหนือเพนิสมันจะมีต่อมขนาดใหญ่อยู่สองข้างของเพนิส นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆ เราก็จะเห็น ต่อม อันนี้ก็คือต่อมที่มีชื่อว่า preputial gland จะพบ เนาะในเพศผู้ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนฟีโรโมน ส่วนในเพศเมียก็จะพบต่อม นี้เหมือนกันที่มีทำหน้าที่คล้ายๆกันนั่นคือสร้างฟีโรโมนเหมือนกันแต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าเรียกว่า clitoral gland แต่ว่าเราดูยากก็เลยไม่ได้แกะให้ดู